เชื่อไหมว่าคนยุคแบบ 10 ปีที่แล้วหรือ 20 ปีที่แล้วเขาก็มองความสวยไม่เหมือนเรานะในปัจจุบันความสวยที่เรามองก็เปลี่ยนไปอีกแต่ก่อนจมูกก็จะเอาเป็นแค่โด่งๆมีสันหลังๆก็จะเป็นมีสัน slope ปลายพุ่งหรือตาแต่ก่อนก็แค่มันมีตาสองชั้นก็ดีขึ้นแล้วหลังๆก็จะเป็นต้องหลบในบ้างหรือทำธรรมชาติบ้างผมเชื่อว่าความสวยความงามเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเทรนด์ดีกว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ เวลาเรามองเนี่ยเรามักจะมองภาพรวมของโลกก่อนอย่างฉีดปากเนี่ยเห็นชัดสุดฉีดปากฝรั่งเนี่ยฉีดแบบบึนๆปากแบบสายฝอ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
เขาเรียกกันปากแบบสายฝอแต่ฝั่งประเทศไทยเนี่ยปากแบบสายฝอเนี่ยน้อยฝั่งเราเนี่ยเป็นเอเชียมันจะเป็นฝั่งพวกเกาหลีโดยเฉพาะประเทศไทยเทรนเราจะตามเกาหลีถ้าพูดกันตรงๆนะ
อ๋อ
เวลาเราดูทีวีเราจะมองว่าเกาหลีหน้าตาดีว่ะ
อืมอืม
หล่ออย่างนี้อย่างนี้สวยอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะเอาเล็บเขาอะมาทำตามที่ประเทศไทยคือถ้าพูดตรงๆตอนนี้ไทยยังเป็นเทรนตามเกาหลีอยู่ผมก็จะยึดตามความสวยของแบบเอเชีย
อ๋อ อืม
เกาหลีอะไรเงี้ย